สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับ หม่องบ่ไปไกลหรอกครับ ช่วงโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงอยู่บ้านไผบ้านมันก็มาแถวๆ ใกล้ๆ บ้านเจ้าของนี่แหละครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านห้างสูงครับมื้อนี้ มาเบิ่งแปลงผักเพิ่นครับเนี่ย บ้านห้างสูงนี่เพิ่นปลูกผักปลูกมีขายมาเป็นอาชีพแต่ผัดใดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแปลงของตาทองพูนครับมื้อนี้ แต่ว่าลาวเฮ็ดงานอยู่ ลาวบอกผมถ่ายผู้เดียวพะนะพี่น้อง ก็สิเน้นเป็นการชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมากถั่วเป็นอิหยังลาวล่ะครับ เพิ่นปลูกอย่างละสี่ร่องห้าร่องครับ เพราะว่าเพิ่นต้องขายเองพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ขายส่งเนาะ นี่ก็เป็นพริกอยู่คูสระลาวนี่ น้ำในทำการเกษตรลาว เพราะว่าน้ำลาวใกล้สิแห้งแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮไลท์เลยเนี่ยครับ นี่คือมะเขือครับ มะเขือลาวนี่งามงามเลยพี่น้องเนี่ย เบิ่ง ผมเข้าไปสำรวจว่าคั่นท่วมหัวลิบแม่พี่น้อง มะเขือ แล้วว่าลาวปลูกผิดหลักหน่อยนึงว่าซั่น ปลูกถี่โพดพะนะพี่น้อง ท่วมหัวผมแม่ครับ เบิ่งดูหน่อย เก็บก็เก็บยากพะนะ ลาวว่าพี่น้อง ห่วงครับเจ้าของลาวอะ แปลงผักลาวเบิดได้เลยครับ เดี๋ยวให้ผักลาวใหญ่จักหน่อย เดี๋ยวสิมาถ่ายแปลงผักลาวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพวก ปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ เพิ่นบ่ปลูกเชิงเดียวดอกครับ ปลูกผักขาย แต่ว่ามื้อนี้สิพาหม่นป่ามะเขือลาวเบิ่ง ลาวเฮ็ดจั่งใดแน่ ลาวมาคือเฮ็ดได้งามคักแท้พี่น้องนี่ ลาวว่ามันงามหลายมันบ่เป็นหน่วยเด้ครับพี่น้อง มะเขือนี่ เนี่ยเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ โชคดีผมใส่รองเท้าบูทมาพี่น้องนี่ ป๊าด แต่ว่าได้กลิ่น กลิ่นอีหยังบ่พี่น้อง เทิงหอมเทิงขิวๆ มา กลิ่นน้ำอีหยังของโรงงานเพิ่นล่ะครับ ของโรงงานน้ำตาล นี่พี่น้องสิพาย่างพาเบิ่งเด้อ มะเขือครับ เจ้าของลาวบ่ว่างมาก็เลยได้มานั่งถ่ายจั่งซี้ล่ะครับ ให้ชมบรรยากาศ ลาวว่าคันบ่ตัดแต่งกิ่งมันนี่มันบ่เป็นหน่วยให้เลยเด้ครับเนี่ย มะเขือลาวนี่ เขาปลูกระยะห่างกับประมาณ 40 ถึง 50 เซนล่ะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวเนาะ ปลูกเป็นร่องคู่เด้ครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าพันธุ์อิหยังผมก็ลืม แต่ว่าเรื่องปุ๋ยเรื่องยาลาวว่าลาวใส่เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งล่ะครับ แต่ว่าก็บ่อยากโฆษณาให้เพิ่นหรอกครับ อันที่เพิ่นโฆษณาในวิทยุนี่ละ พอครับ เบิ่งช่วงล่างเด้อครับนี่ การตัดแต่ง คันบ่แต่งบ่เป็นหน่วยเลยลาวว่า แต่ว่าพอมาตัดแต่งตัดง่าออกแล้วก็ไคแน่อยู่ ได้มื้อละ 30-40 โลอยู่ว่าซั่นลาวว่าพี่น้อง แต่ว่าเราก็เว้นมื้อเก็บ เปียครับ มันถืกแดดแล้วเปีย ดอกเต็ม ผมนี่สูง 180 เด้พี่น้อง มะเขือท่วมหัวผมได้เลยครับ เบิ่ง เอาครับ ย่างไป เพราะว่าเราปลูกถี่โพดครับ มันเป็นดินโนน มันเลยงามงาม พวกครับ เบิ่ง มันงามหลายว่าซั่นครับ มันเลยเบียดกันขึ้นอย่างสูงเลยพี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่ง ในเนื้อที่ก็เกือบไร่พุ้นเด้ครับ มะเขือป่านี่แล้วนี่ เพิ่นเน้นเก็บเองขายเองธรรมชาติครับนี่ เบิ่งให้เบิ่งหน่วยมัน ต้นงามซื่อๆ แต่ว่าหน่วยบ่ดกปานใดเด้ครับ ถือว่าบ่ดก ซุปีผมไปถ่ายลาวอยู่อ่างนี่ ดกดกเด้ครับ คือแม่นมันบ่ทันเป็นหน่วยก็บ่รู้พี่น้อง มันกำลังเป็นดอกครับ เบิ่ง พวกครับ เบิ่ง ดอกมะเขือ ผมต้องยกสุดมือเด้พี่น้อง เห็นบ่น้อพุ้นครับ บรรยากาศ บรรยากาศในสวนมะเขือ ป่ามะเขือ ตาทองพูน บ้านห้างสูงครับ ตำบลบ้านดอน อำเภอภูเขียวคือเก่านี่แหละครับ แต่เก่าลาวสิปลูกในอ่าง แต่ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงอ่าง เราเลยได้มาปลูกอยู่นาเรา นี่ครับ เบิ่งมะเขือดู ดอกหลายหลายครับ เบิ่ง ป่ามะเขือที่งาม งามที่สุดที่ผมเคยเห็นมาล่ะครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทุกปีผมก็ถ่ายมะเขือหลายอยู่เนาะพี่น้อง เอาก้มเบิ่งอีกครับพวก มีแต่ใบครับ หน่วยก็บ่ค่อยเห็น เดี๋ยวเบิ่งเอาครับพวกบรรยากาศป่ามะเขือ นี่ครับ ลักษณะการปลูกของเราพี่น้อง เพราะว่าเราปลูกถี่โพดว่า คันปลูกระยะเมตรหนึ่งสิเข้าท่าอยู่ นี่มันถี่จั่งเราว่าล่ะครับ เราเป็นร่องคู มันก็เลยได้เบียดกันขึ้นเบิดเลยครับ พวกเบิ่ง เบิ่งหน่วยมัน เราเก็บหน่วยเราก็ว่าเก็บบ่เบิดจักหน่วยนั่นก็แก้วเด้ครับพวก ในนั้นเหลียวเห็นบ่ผมครับเบิ่ง ผมก็นั่งเบิ่งเอา ผมก็สิเหลียวเห็น มะเขือเรา เขือตาทองพูน ปกติมะเขือมันสิดกเลยครับ ต้นหนึ่งสูงบ่เกินเมตรนี่กำลังพอดีครับ กำลังเพียงแอวนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้มันสูงเกินประมาณครับ สูงหลายก็หาหน่วยก็บ่พ้อ งามหลาย เราปลูกแบบเน้นดูแลง่ายๆล่ะครับ เราลากสายยางหดเอาเด้ บ่ได้วางน้ำพุ่งน้ำหยดนำเพิ่นดอกเราพวก อันนั้นเราปิดถิ่มอีหยังแหน่บ่พี่น้องบ่เบิ่ง เอายืนขึ้นอีกครับ โอ้ เจ้าของเราอยู่แปลงผักบ่พี่น้องเอ้ย ไปไป ท่วมหัวเรียบเลยมะเขือเราอะพวก มะเขือที่งาม ก็ครับสองตายายเราเบิ่งพี่น้อง หมุนป่ามะเขืออย่างเดียว คันเรามาเว้านำผมนี่เราสิเป็นสีสันนะครับ เราเว้าดีๆ ดัวตาทองพูนน่ะพี่น้องเบิ่ง พูนเราอยู่ไกลๆ พุ้น นี่ก็แม่บ้านเรา เฮ็ดอยู่คนละร่องคนละแปลง ให้เบิ่งแปลงผักเราดูพอครับ เบิ่ง คันผักป่านั่นเรางามเดี๋ยวสิมาขอเราถ่ายไปพี่น้องเบิ่งคือเก่าละ อันนี้ก็เป็นป่าแตงเราอีก <laughs> พุ้นครับ ชีวิตประจำวันครับนี่ ชาวสวนเนี่ยบ่ได้สุขสบายดอกครับ แต่ว่าก็บ่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์ งานเจ้าของเมียก็เซาเข้าฮ่ม หดน้ำแน่ หลกหญ้าแน่ เตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกจังซี่ล่ะครับ บ่มีผู้ใดมาด่าคือชีวิตข้าราชการประจำดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่มีเกียรติ บ่มีหน้ามีตาเนาะครับ เพราะว่าสังคมไทยเพิ่นต้องมีเกียรติในสังคม เงินสิน้อยสิหลายบ่รู้ แต่ว่าชีวิตชาวสวนนี่ก็ธุรกิจ 5 บาท 10 บาทเด้อพี่น้อง ห่าลางคนส่งลูกเรียนจบปริญญาโทก็หลายแล้วเด้อครับ ค้าขายผักเด้อพี่น้องเอ้ย รวยเงียบครับ คันปลูกเบิดปีขยันขยัน ปลูกได้ขายเป็นนี่จังใดก็มีเงินครับ บ่อดตายดอกครับนี่ จังของเพิ่นนี่ก็ 3-4 ไร่พุ้นเด้ครับนี่ เบิ่งหน่วยนี่ดูพี่น้อง เบิ่งเราบ่เห็น มันแก่แล้วเด้ครับ เพราะว่าต้นมันงาม ผมย่างบ่ได้ผมก็คลานเอาคือกันครับนี่ เอา ไปครับ พุ้นนะครับ เบิ่งหน่วย มันพันธุ์อีหยังน้อ พันธุ์มะเขือเปราะบ่พี่น้องนี่ ต้นงามแต่ว่าบ่ดกเด้ครับ เบิ่งจากหน่วยแล้วบ่ดกดอกครับนี่ นี่เบิ่งครับเบิ่ง เอาได้ย่องย่อเอาครับ เอา น้ำร่องมัน เอา อันละหม่องบ่ฮอด 50 เซนนี่ครับนี่แม่ เนี่ยครับ เบิ่งคักๆ ดู ช่วงล่างมันนี่ครับนี่ หม่นมาจั่งซี้นี่มีงูเขียวบ่น้อพี่น้องเอ้ย บอกครับเบิ่ง มะเขือที่งามที่สุดเลยครับเบิ่ง งามแต่ต้นกับใบ หน่วยก็บ่มี หน่วยบ่ทันดกครับ นี่หน่วยกำลังเริ่มเป็นแล้ว ไปครับ หมุนไปเรื่อย โอ้ ยังท่วมหัวผมคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาหัว มะเขืองามแม่ ออกทางใดเนาะบาดนี้ ดอกเราสิบ่หล่นบ่พี่น้อง หมุนป่ามะเขือเราเบิดแล้ว สายไหมกับของบ่สายไหม โอ้ ทำงานยุ่งยากเลยครับ สวนเรางามมื้อนี้ อึ๊บ เอ้า นี่ครับ ผมหัวรีบเอารถพี่น้องเอ้ย เอานี่แหละครับ คลิปนี้เป็นคลิปการชมเด้อ ชมบรรยากาศสวนมะเขืองามครับ มะเขือสูงท่วมหัวคนไหมพี่น้อง ย่างก็บ่ได้ ถั่วครับ เบิ่งเอา พ้อทางออกแล้ว แต่ว่ามะเขือนี่มันสิเก็บได้หลายเดือนอยู่ครับ มะเขือนี่ พ้อครับ ผมอยู่ท่ามกลางสวนมะเขือท่วมหัวผมได้พี่น้องเบิ่ง นั่นก็สิเป็นภูตะเภาครับ แต่เก่าเราปลูกอยู่ในอ่างล่ะพี่น้อง ปีนี้เรามาปลูกอยู่ในนาเรา ผู้ใดสนใจมะเขือก็มาติดต่อตาทองพูนเด้อครับ บ้านห้างสูงนี่ละ ตำบลบ้านดอน หรือว่าสิมีผักมีหยังก็หลายเจ้าอยู่ครับ ที่เพิ่นปลูกกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็สิทยอยทยอยถ่ายลงไปพี่น้องเบิ่งละครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีเวลาหาคลิปปานใด ถึงช่วงโรคระบาดเนาะพี่น้อง ออกไปหม่องอื่นก็บ่ได้ ต่างคนก็ต่างซอยกัน ป้องกันเบิดเนาะครับ ทั้งบ้านเจ้าของทั้งไปบ้านผู้อื่น เนี่ยครับ มันเป็นดินโนนเก่าครับ มันเลยงาม เอาครับ คลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังซี่ละ บ่ได้ความรู้อีหยังหรอกครับ มื้อนี้เน้นชมอย่างเดียว เป็นการชมครับ ชมมะเขืองามเรา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ